แห่งสายน้ำ <laughs> มันนี่มันนี่เอามันนี่อันนี้เร็ว เร็วลูกเร็วเออมันนี่เร็ว เออมันนี่เก่งจังเลยปะ เออเออมันนี่ได้ที่หนึ่งนะครับโอ้โห วันนี้ได้เจ้าเป็นสายน้ำนะครับ ที่สองมากสวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผมวันนี้ลง ป่าอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาเลี้ยงช้างนะฮะ ดู เฮ้ย เป็นไรโบ เดี๋ยวให้เขาเล่นให้พอก่อนนะ เอฟ ซี พอเขาอาบน้ำพอแล้วเขาก็จะนะครับเขาก็จะไม่เล่นละ นะฮะ อันนี้เขาก็จะกิน อันนี้ปล่อยให้เล่นสักพักก่อนนะครับ ดู นะ เหมือนฝนจะตกด้วยนะครับผม ตอนนี้วุ่นวายมากนะ เอฟ ซี โอ้มันจะได้กินน้ำกินหญ้าไหมนี่ นะครับ ดูเขา เออ นกตกใจบินไปเลยนะครับ อ๋อ เฮ้ย ทำยังไงทีนี้ไม่ยอมขึ้นนะฮะ มาลุ้นนะครับเขาจะขึ้นตอนไหน ตอนนี้ได้อาบน้ำผ่อนคลายก่อนนะครับ เนื้อน้อยๆน้อยๆเห็นแต่หัว แม่เขาก็คึกนะ <laughs> นอนทับลูกแล้วเอ้ย ดูดูดู เฮ้ยนั่นมาบอมา มานี่ ไปไหนนั้น ข้าวเขาได้นั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาเลยเลยอู้หู จับคอนฟาดเลย เฮ้ยเฮ้ย จับลง จับลงฮัน เอ้ยนอนลงดีๆอาบน้ำให้พอก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยกินหญ้าแถวๆนี้นะครับแถวๆนี้จะพอมีหญ้าให้กิน นะครับได้เดินเล่นได้ออกกำลังกายบ้าง กว่าจะมาถึงก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เอฟ ซี เนี่ย หยอกกัน เห็นเห็น อี กลัวเรากลัวเขาหยอกแรงนะเราต้องดู โอ้เด็กน้อยโอ้กินหญ้า คาบกินอย่างนั้นเลยบ่ ฮะ เออ พออาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือ อ้าว ดูมากมี มากมียังไม่พอป่ะ อืม อืมเออกินก่อนไป อ้าว เฮ้ย จะไปกินแถวไหนนะครับ ไปเดี๋ยวไปกินอีกที่นึงไปอาบน้ำเสร็จแล้ว แม่เขาก็ยังหวงกินอยู่ ไปเด็กๆขึ้น ไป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 เลย เดินออกก่อนไป ไปมานี่ ไปโบไป มาเด้อมาเด้อ แม่เขายังอร่อยอยู่นะครับ มาเด้อมาเด้อ อากาศดีนะครับวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับ นี่ก็เลยพาออกมาเร็วหน่อยนึง นะครับ ดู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 ชนต้นไม้นั่นนั่น อย่าอย่าอย่าแม้แต่จะคิด พาโบปะ พาไปกินที่เดิมปะ เฮ้ยเฮ้ยมันนี่มีเสียงด้วย อืม ระหว่างรอไปกินยา นะแวะแวะแวะระหว่างทาง เฮ้ย ใครเหยียบเหยียบอื้อวัว ไหนดูหลักฐานหน่อยสิ มันนี่แน่นอนใช่ไหม เดี๋ยว หนูเปล่านะพ่อ ถอยถอยถอยอันนี้ข้าวเขาอันนี้ข้าวเขาลูกถอย อร่อยเลยนะแม่บู พาลูกๆกินอร่อยเลยนะครับ ดู คือช้างก็ได้ออกมา ผ่อนคลายนะครับมากินอะไรแปลกๆดูดูมากมีกินนะครับ มันจะมีพวก เครือพวก บาง บางอย่างนะที่เราไม่เคยได้ให้เขากินนะครับเขาออกมากิน มันก็จะเป็น สมุนไพรนะครับเป็นยาไปด้วยนะครับ แล้วตอนเย็นเราก็ไปกินหญ้า นะครับที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ดู ดูมันนี่ นี่กินใหญ่เลย เออวะเข้าท่าวะมันนี่วะ เออ อ๋อ โอ้โหอ้าวนึกว่าจะกิน มันหลุดมือไปลูก เลยฮะ <laughs> เอามาโปกหัวมันร้อนทำหมวกบ่ ป้าดเถอะ ดูช้างได้ออกมา อย่างนี้ดูเขามีความสุขนะครับก็ได้ผ่อนคลายด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกเราก็เนี่ยอะไรติดฟันแม่โบ ดูล้วง โบจะให้ของดีป่ะโบแกะฟันออกบ่ เขากำลังจะถ่ายฟันด้วยนะครับแม่เขา มันนี่ทำหมวก ก็ร้อนแฮ่แฮ่แฮ่อย่าเข้าอันนี้ต้นนาเขา มันเป็นนาข้าวได้นี่ ถึงจะไม่เห็นข้าวอะ <laughs> นาข้าวนะแต่ว่าต้นข้าวอยู่ในนี้นะครับ แต่ก็คง ไม่น่าจะได้ข้าวหรอกมั้งนะครับเพราะว่า ไอ้วัชพืชเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวจะให้กินนี้สักพักเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้มันนี่ง่วงนอนแล้ว <laughs> ดู โอ้ จะนอนหรือจะเล่นลูก ดูนะดูพี่เขา พี่เขาก็จะไปปกป้องนะครับพอเห็นน้องนอน นะครับเขาก็จะไปยืนค่อมไว้นะครับ เดี๋ยว แต่น้องแต่น้องนี่ ดูจะเหมือนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ขาถีบอย่างเดียวเลยนะครับ เขาจะ ไปคอยคุ้มกันให้น้องเขานะครับ นี่คือวิถีของช้างนะครับ เขาจะดูแลเลี้ยงน้องแทนแม่นะครับ ดินก็เหนียวด้วยนะ เอฟ ซี ฝนก็กำลังจะมานะครับนะ ตอนนี้ก็บ่ายสาม บ่ายสามกว่าๆนะครับ จะรอดไหมพวกเรา ลมมาทางนี้ด้วยนะครับดูจากยอดหญ้าแล้วก็ทางนู้นนี่มืดตึ๊บเลย <laughs> ตามไปค่อมน้องไว้ เออ นะครับ ดูแล้วเป็นภาพนี้ช่างไอมีความสุขเหลือเกินนะครับ ในความสุขของช้างนะแล้วก็ ความสุขของท่านผู้ชมนะได้เห็นช้างได้ออกมาเล่นอย่างนี้นะครับ ความสุขของแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> ป้าดูเป็นช้างเผือกแล้ว ดูอะ ผิวนี่นะครับ ดินเหนียวนี่ถ้าแห้งนี่ล้างไม่ออกเลยนะครับแม่แม่ นะฮะ ส่วนแม่โบนี่กินแบบไม่ขยับไปไหนเลย กินดีมาก นี่นะ เอฟ ซี <laughs> อามากมีก็จะเอาด้วยจะเล่นด้วยอ่ะ แสดงว่าเริ่มอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เริ่มเล่นนะครับเริ่มอิ่ม นะ นะครับสักประมาณสี่โมงเย็นนะเดี๋ยวจะพาเข้าบ้านนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวกลัวฝนนะครับ ให้แม่เขากินก่อนสักพักหนึ่งนะครับผม สิ พอกินอิ่มก็มานอนนะครับผม เออเนาะดูนะครับ เนี่ยธรรมชาติของช้างนะครับผม ทั้งแม่ทั้งลูก มานอนเล่นโคลนสบายใจเลยนะครับ เดือน้อยๆย้อมสีหมดแล้วนะครับตอนนี้ พรางตัวแล้ว ดูแม่โบนอนโกนแล้วนะครับ นอนกรนแล้ว ลูกๆแม่หลับแล้วพากันเที่ยว อืม โดนขาแม่เด้อ แม่ตื่นแล้วพวกเรา หนีเที่ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่ดุ กลับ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  อยู่ในโหมด ความสงบก่อน ป๊อดดูนะครับใครจะอาบน้ำให้นะ เอฟ ซี นี่ ต้องพานาอาบน้ำเองแล้วมั้งนะครับผม นี่พากันนอนหมดแล้วนะครับ คือลื่นมากนะแม่ ดู เอออาบไปนะครับ ไม่คิดถึงคนอาบน้ำให้บ้างเลย อืม นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ก็ ช้างก็หันหน้ากลับบ้านแล้วนะครับดู ไปเดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆกลับบ้าน <laughs> ตอนนี้ ดูสภาพแต่ละเชือกเลยครับผม มันต้องโดดไม่เรียวบ้างแล้วนะครับ ดูโอ้ยเนาะ ดูสิ เดือมากมีนะครับ เดี๋ยวมัน <laughs> ดูสภาพเขาทั้งแม่ทั้งลูก ว้ายนะฮะ เห็นแล้วเหนื่อย นะครับผม ดูเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้วไอ้ไปไหน หยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ เออ หยุดเลย ดูนะคิดอะไรอยู่ นั่นนั่น ตอนนี้ก็มาถึงที่กิน พอจะพากลับบ้านนะครับ กินเลยตรงไหนก็อร่อยนะครับ เอฟ ซี ดูสิ ดูเด็กน้อยนะครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย เฮ้ย จังแมนม่อมแม่มคัก จะมีใครเอาไปเลี้ยงไหมนี่นะ เอฟ ซี โอ้ ดื้อคักนะครับผมทั้งพี่ทั้งน้อง ดูสภาพแต่ละเชือก นะ มันมันน่าไหมล่ะนะครับ เออ นะครับ กำลังจะพากลับบ้านนะครับ เอฟ ซี ดู เรียกเด็กๆมา มานี่เร็วลูกเร็ว เร็ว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  กลับบ้านเร็ว ค่ำเร็ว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  กินตลอดทางนะครับ ข้างในก็อร่อยนะครับผม ดูแม่เขา นะครับ อ่ะเร็วลูกเร็ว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  เดี๋ยวจะยังไม่ได้อาบน้ำอีก เดี๋ยวจะออกจากนี้ไปแล้วก็จะพาไปอาบน้ำนะครับ เอฟ ซี นะ ไปเดี๋ยวเราจะพาช้างไปอาบน้ำกันนะครับผมตอนนี้ก็ นะสี่โมงกว่าแล้วนะครับ นะเดี๋ยวมันจะมืดนะครับกว่าจะถึงบ้านอีกนะครับผม ไปไปกันเลย ดูพากันลงไปอาบน้ำแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ my god นะครับหลังจาก กินหญ้าเสร็จนะเล่นโคลนเสร็จก็ต้อง ทำความสะอาดร่างกาย แม่มากมีทำก้นโด่งทำไมลูก แม่เขา นะ อันนี้อาบเสร็จก็จะพากลับบ้านนะครับอาบให้สะอาดเด้อ ถูให้กันด้วย เอาให้สะอาดเอาให้สะอาด เลยนะเขาก็จะรู้หน้าที่เขานะครับเวลาเขาจะกลับบ้านเขาก็ต้องมาอาบน้ำ นะครับ ถูลูกถู เอาให้สะอาดนะ โคลนเริ่มแห้งแล้วนะ สะอาดไหมนี่ ดูนะนี่ดู แจบลงโบแจบลง มุดลง มุดลง อืม มากมีนี่คันขนายแน่นอนนี่ จะเอาขนายเกา เออ นี่จะขึ้นอะไรนี่ดูหัวดูตัวเองหัวตัวเองสิ ไปไปมุดลงก่อน <laughs> ดูดู ถอยถอยถอยไปขึ้นนู้นไปขึ้นนู้น ไปขึ้นนู้น ดูสิดูสิ โอ้งานเข้าแล้ว เนี่ยไม่ ดูสิอุ้ยฝนก็จะมานะครับ เอออาบให้สะอาดอาบให้สะอาด มานี่มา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  มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวมาทางนี้ มาทางนี้เอออ่ะลอยน้ำมา นี่มาขึ้นอยู่ตรงนี้นี่ ขึ้นนู้นไม่ได้หรอกดูแม่บู เออ ว่ายน้ำแข่งกันมาเลยนะแม่ ดูนะ ดูนะครับว่ายน้ำแข่งกันมาเลยเอ้า ดูใครจะได้ที่หนึ่งเอ้า นะครับเอ้า เฮ้ย ใครจะได้ที่หนึ่งเอ้า ใครจะชนะเอ้า นะครับ ใครจะเป็นเจ้า แห่งสายน้ำ <laughs> มันนี่มันนี่เอ้ามันนี่อันนี้เร็ว เร็วลูกเร็วเออมันนี่เร็ว เออมันนี่เก่งจังเลยปะ เออเออมันนี่ได้ที่หนึ่งนะครับโอ้โห วันนี้ได้เจ้าเป็นสายน้ำนะครับ ที่สองมากมี ที่สามแม่โบนะครับผม เด้อ <laughs> ช้างสองสีอุ้ยอุ้ย ช้างสองสีนะ ไม่สระหัวเราดูหัวสินะครับผม ดู เออนะ ดี นะครับ ดู ว่ายน้ำแข่งกันเนอะมันนี่ได้ที่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็ พาเด็กๆกลับบ้านแล้วนะครับผม ดู นะแม่ก็เดินกลับแล้วนะแต่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่อีกที คลิปหน้าไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ